<laughs> ทาแป้งนิดนึงโหร้อนมากเลยแม่แม่หวัดดีค่ะ หน้ามันแผลบเลย อากาศร้อน สวัสดีแม่แม่ทุกท่านค่ะ ทักทายยามบ่ายคิดถึง สวัสดีค่ะ <laughs> ร้อนมากเลยเนาะแม่แม่ ร้อนแบบหน้ามัน ทาแป้งนิดนึง สวัสดีค่ะหนึ่งท่านใครเอ่ย เข้ามากดไลค์ให้ด้วยนะคะ เป็นไงมั่ง คิดถึงจังเลยเนาะ รออีกนิดนึงนะคะแม่แม่อีก3วัน4วันก็จะมีคิวงานน้องลีโอละ วันนี้ก็ได้อัปเดตคิวงานของน้องลีโอล่วงหน้าเนาะ ก็อีกประมาณ 3-4 วันวันที่ 15 นะ เป็นคิวงานเดี่ยวด้วย เข้ามาให้กำลังใจน้องลีโอเยอะๆนะคะ เป็นไงมั่งแม่แม่ร้อนไหม แอดร้อนมากเลยวันนี้ อุ้ยร้อนมาก หน้าเหนียวเหนียวยังไงไม่รู้ <laughs> สวัสดีค่ะ อุ้ยร้อน ทักทายพูดคุยกันได้นะคะ 4ท่าน โอ้ย ร้อนดีจริงๆ อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนนะแม่แม่ ก็เลยไม่ได้แต่งตัวอะไรมากมาย สวัสดี7ท่าน สวัสดีค่ะ คุณแม่ลำไพเป็นไงบ้าง โอ้คิดถึง อยากจะขึ้นบันไลหาคุยกับแม่แม่ทุกวันเลยเนาะ แต่ก็กลัวแม่รำคาญซะก่อน <laughs> คิดถึงนะ สวัสดีค่ะแอด คิดถึงเหมือนกันค่ะ ร้อนมาก ใช่ที่กรุงเทพตอนนี้แอดอยู่หนองแขม เมื่อกี้ดูอยู่ที่ 37 องศาร้อนมากเลย เนาะแม่แม่ ช่วงนี้ก็อดใจรออีกนิดนึง อีก3วัน4วันก็จะได้ดูคอนเสิร์ตน้องลีโอละ งานนี้ต้องเข้ามาดูให้กำลังใจกันเยอะๆ คิวงานก็คือวันครั้งนี้ขึ้นเวทีเดี่ยวด้วย แต่ลูกชายเก่งแล้วล่ะ เก่งอยู่แล้วนะ เอาอยู่ <laughs> มีแม่แม่น่ารักคอยให้กำลังใจอยู่สม่ำเสมอเนาะ แค่กำลังใจแม่แม่ที่ให้ในแต่ละครั้งนี้ก็ล้นหลามละ แวะเข้ามาพูดคุยกันได้นะ ช่วงเวลานี้ 4 โมงเย็นแล้วแม่แม่ได้อะไรทานบ้างเย็นนี้ ได้อะไรทานคะ แต่งานครั้งนี้วันที่ 15 มันก็จะมีศิลปินจากยุ้งเข้าเนาะ ก็จะมี3ท่าน ซันฟอร์ม แล้วก็มีน้องลีโอ แต่น้องลีโอมาวันที่ 15 เนาะ ใครมาก่อนรู้สึกจะเป็นซันเนาะ ซันมาวันที่ 13 ใช่ไหม แอดลงแล้วยังจำไม่ได้เลยวันนี้ <laughs> สมองก็จะเบอร์เบอร์หน่อยเนาะ 11ท่านขอบคุณมากค่ะเข้ามากดไลค์ให้หน่อย love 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 จริงๆเลยเนาะเข้ามาแวะเข้ามาคุยทักทายกันเนาะคิดถึงน้องลีโอไหมคะเมื่อเช้านี้ ป้ากบก็มีการไลฟ์สดเนาะ แอดก็ดูมั่งไม่ดูมั่งพอดีว่าติดภารกิจก็ไม่ได้ดูตลอด ร้อนมากเลยค่ะจริงๆร้อนจนแบบหงุดหงิดมากจะเปิด อยากจะติดตั้งแอร์นะแม่ๆแต่เราไม่ได้อยู่ที่นี่ตลอดก็ต้องทน แต่ถ้าจะให้แบบเย็นสบายก็ต้องขึ้นไปห้องบนห้องอย่างเงี้ยโอ๊ยไม่ไหวหรอกอยู่แต่บนห้องเนาะทนหน่อย คุณแม่ลำไพเย็นนี้ได้อะไรทานคะ ได้อะไรทานเอ่ย พูดคุยทักทายกันได้นะแม่แม่ ไลฟ์สดถ้าไม่มีแม่แม่มาคุยด้วยเดี๋ยวแอดก็ลงแล้ว <laughs> เข้ามาทักทายเฉยๆนะแม่แม่ อยากมีเพื่อนคุยอะเหงา ไม่มีอะไรทำแล้วไม่รู้จะอัปเดตอะไรของน้องลีโอไม่มีอะไรเลย ก็อัปเดตไปแล้วนะลูกชายสบายแล้วเรียนจบแล้วเนาะเรียนจบม.6 แล้วก็เข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยยังไม่มีเมนูเลยแต่แอดก็มีแล้ววันนี้ทำผัดเผ็ดหมูป่าทำผัดเผ็ดหมูป่า ก็ทำเองเลยวันนี้ ไปซื้อมานะคะไปซื้อมาแล้วก็มาผัดเอง นั่นแหละ คุณแม่ลำไพอยู่กันกี่คนคะที่บ้านที่แอดอยู่คนเดียวนะถึงบอกไงเหงา <laughs> แอดอยู่ที่กรุงเทพนี่อยู่คนเดียวนะ พอดีลูกชายเขาก็ไปฝึกงานแล้วนะคะเจอลูกชายแค่ 2-3 วันเองแล้วก็จากนั้นลูกชายก็ไปฝึกงานที่กิ่งแก้วนะคะก็ไม่ได้กลับมาอยู่นี่เพราะไป ก็คือเช่าหออยู่อะค่ะแม่ๆ กลับไปกลับมามันไม่คุ้มค่าน้ำมันเนาะก็เลยเสียค่าเช่าไป2 เดือนนะคะก็4 หลัก ขึ้นต้นด้วย4อะค่ะก็โอเคไม่เป็นไร เราก็อยู่คนเดียวไปแล้วเดี๋ยวสงกรานต์ก็ไม่แน่ใจว่าจะว่างมาหาแม่ไหมอะไรเงี้ย ก็ฝึกงานประมาณ2 เดือนเนาะ ลูกชายเราก็ลีโอก็จบม.6 แล้วเมื่อวานก็ นะก็ได้โพสต์ สบายแล้วจบม.6 ก็เข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยอยู่4 ปี ยังไม่มีเมนูเลยแม่ๆก็ไม่เป็นไรเนาะค่อยๆคิด ของแอดมีแล้วทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะ10ท่านเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ เป็นไงบ้าง10ท่านมีใครเอ่ย <laughs> ร้อนร้อนจริงๆเลยวันนี้ ไม่ได้ไปไหนเลยคืออยู่ที่นี่นะถ้าแอดจะออกจากบ้านเนี่ยคือแอดต้องนั่งวินมอไซค์นะ นั่งวินมอไซค์ ไปที่ป้ายรถเมล์แล้วก็ต่อรถอีกทีนึงถ้าจะไป เดอะมอลล์ต้องต่อ2ต่อ จึงจะถึง แล้วอากาศมันร้อนมากคือไม่อยากไปไหนอะค่ะช่วงสงกรานต์คุณแม่ลำไพช่วงสงกรานต์ไปเที่ยวไหนคะ ไปเที่ยวไหนคะ เดี๋ยวดูนะมีข่าวสารอะไรไหมคือแอดนั่งอย่างเงี้ยแอดก็ต้องคอยดูข่าวสารตลอดเวลาถ้ามีข่าวสารก็จะได้อัปเดตให้แม่ๆได้รับรู้กันเลยเนาะ เพราะแม่ๆก็ส่วนมากก็จะรอข่าวสาร คุณแม่จำนองสวัสดีค่ะแอด พูดผิดคิวงานน้องวันที่14ใช่หรอไม่ใช่15หรอ เอ้าแล้วที่ลงไปนี่มันคืออะไรอ่ะ เออจริง <laughs> ขอบคุณมากเลยคุณแม่จำนองช่วยหมิวเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ลงเป็นวันที่15หรือเปล่าไอตอนที่ลงคิวงานอะพูดเป็นวันที่15หรือเปล่า เอ๊ะ เดี๋ยว <laughs> พอดีว่าไอเครื่องที่ทำคลิปมันอยู่เครื่องที่ไลฟ์สดอะค่ะแม่ ตอนที่แอดไลฟ์สดไอตอนที่แอดทำคลิป แอดบอกเป็นวันที่14เนาะใช่ไหมแต่เมื่อกี้นี้แอดพูดเป็นวันที่15ใช่ไหมเออนั่นน่ะ น่าจะใช่ ใช่วันที่14วันที่12ซัน เนาะ12ซัน13น้องฟอร์มเนาะ14เลโอ ขึ้นเวที สามทุ่มครึ่ง ขอบคุณนะที่แจ้งเตือน <laughs> พูดผิดอีกแล้ว <laughs> พูดผิดบ่อยมากเลยแม่แม่อย่าว่ากันนะบางทีมันก็มีสมองเบอร์ทำหลายคนมากเลยตอนนี้ก็ทำหลายศิลปินมากเลยนะคือบางทีอ่ะช่องมัดม่วน Lifestyle ถ้าหากว่าแอดเอาศิลปินท่านอื่นมาลงด้วยนะแม่แม่อย่าว่าเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแอดจะบอกว่าYouTube อ่ะเขาชอบให้ทำคลิปเยอะๆนะคะแต่ว่าทีนี้ว่าน้องลีโอเนี่ยถ้ามีคิวงานเมื่อไหร่ปุ๊บมีคิวงานเมื่อไหร่ปุ๊บมีข่าวสารอะไรคือจะบอกว่าลีโอต้องมาก่อนเลยแต่ว่าช่วงระหว่างบางที มันไม่มีข่าวสารใช่ไหม1วันไม่มีข่าวสาร2วันไม่มีข่าวสารเอ๊ะก็นั่งคิด แต่ว่าจริงๆอ่ะ YouTube มันต้องการให้เราลงคลิป ตลอดเลยคือก็ชอบตรงแบบนี้ไงเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่า แอดเอาคนใดคนหนึ่งมาลงแบบ คั่นไว้ก่อนอะเพราะว่าระหว่างรอคิวงานของน้องลีโอหรือข่าวสารอะ คือแอดอาจจะต้องเอาคนอื่นมาลงเนาะอาจจะเป็นศิลปินท่านอื่นอะไรอย่างเงี้ยเอามาลงก่อนแต่ถ้ามีข่าวสารของลีโอเมื่อไหร่ปุ๊บแอดก็จะมาลงเลยอย่างเงี้ยแม่แม่ไม่ว่ากันนะเพราะจริงๆแล้วบางทีแบบ1วัน2วันเว้นไม่มีข่าวสารของน้องลีโอเลยมันก็จะเป็นจังหวะที่เว้นช่วงอะไรอย่างเงี้ย ได้ไหมคือบางทีแอดก็อยากจะปรึกษาแม่ๆนะว่าถ้าแอดทำแบบนี้แม่ๆจะเคืองไหม <laughs> แอดพูดผิดคิวงานน้องวันที่14ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากเลยที่แจ้งเตือนอยากคุยกับแอดแต่พิมพ์ไม่เก่งอ๋อไม่เป็นไรค่ะแม่ดีเลยแค่เข้ามาแอดก็ดีใจแล้วคืออยากให้แม่เข้าใจนิดนึงเนาะบางครั้งแอดก็แคร์ความรู้สึกของแม่แหละว่า ถ้าบางครั้งเนี่ยแอดเอา คิวงานของคนอื่นมาลงบ้างอย่างเงี้ยแอดกลัวว่า แม่ไม่เข้าใจไง <laughs> เขียนเลโอ อยากคุยกับแอดพิมพ์ไม่เก่งไม่เป็นไรสวัสดีค่ะคุณวิรัตใช่ไหมขอบคุณมากเลย ทำ <laughs> ถอนถูกถอนนี่คืออะไรคะถูกถอน คือเข้าใจความรู้สึกของแม่น้องลีโอทุกคนเนาะคือแบบบางครั้งแอดก็แคร์ความรู้สึกนะว่าถ้าเราเอาคนอื่นมาลงเนี่ยแม่จะว่าไหม เพราะบางทีอาจจะเอา ศิลปินคนอื่นที่แบบว่ามาขั้นเนาะ อาจจะคนสองคนมาแจมบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือระหว่างช่องเราจะได้ไม่ต้องเว้นอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีค่ะแอดมินสงสัยจะรักน้องลีโอ จะรักน้องหรือยังเดี๋ยวกันนะแอดมินสงสัยจะรักน้อง หรือยังน้องลีโอมากนะคะติดตามน้องลีโอประจำเลยใช่ใช่คือถ้าไม่รักก็ไม่ทำหรอกพูดจริงๆ <laughs> คือน้องลีโอเป็นเด็กที่น่ารักคือไม่ใช่ปากหวานก้นเปรี้ยวนะคือหนึ่งคือเขาได้สองคือเสียงเขาดีสามคือเป็นเด็กที่ทำเพื่อครอบครัวจริงๆมีความมุ่งมั่นมีความขยันคือเราเห็นแล้วคือน้องเขาอัธยาศัยดีอ่ะคือขึ้นบนเวทีก็ทักทายแม่แม่เก่งแอดก็รอบางวันก็แบบ เช้ามาตื่นมาปุ๊บเนี่ยต้องดูแล้วว่าน้องลีโอมีข่าวสารอะไร มีข่าวสารอะไรบ้างแล้วก็ คือตื่นปุ๊บนี้ต้องเปิดก่อนเลยวันนี้เรามีข่าวสารอะไรของน้องลีโอแม่เพนโพสอะไรเกี่ยวกับน้องลีโอไหม ป้ากบมีอะไรไหมเราโพสแต่สิ่งดีๆแนวสร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรื่องที่มันไม่ดีเราก็จะไม่เอามาพูดไงมันก็จะไม่ดีต่อศิลปินใช่ไหมเราก็ต้องปกป้องนั่นแหละบางทีก็หานู่นหานี่เพื่อที่จะให้มีคลิปลง <laughs> เนาะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เอามาลงก็ได้ ไม่เป็นไรค่ะจะไม่เอามาลงก็ได้เอาลงแต่ พี่โออย่างเดียวคนเดียวก็ได้ <laughs> ยังไงนะยังไงนะไม่เป็นไร แค่จะไม่เอามาลงก็ได้เอาลงแต่พี่โอนอย่างเดียวคนเดียวก็ได้ สงสัยจะรักน้องหรือยังน้องลีโอมากนะคะติดตามน้องลีโอประจำเลยอ๋อ ดีมากเลย รักน้องลีโอยาวๆนะ ขอให้รักยาวๆเลย ไม่เป็นไรค่ะจะไม่เอามาลงก็ได้ หมายความว่ายังไงไม่เป็นไรแต่ จะไม่เอามาลงก็ได้เอาลงแต่ลีโอใช่ไหมอย่างเดียวคนเดียวอย่างนั้นเหรอ <laughs> เนาะคือแอดก็แคร์ความรู้สึกของแม่แม่แหละ แคร์ความรู้สึกของแม่แม่ไม่ใช่ว่ากลัวว่าแม่แม่จะไม่มาดูแอดอะไรอย่างเงี้ยคือความรู้สึกคือเรายังแคร์ไงคือแบบเรายังไงก็ต้องแคร์ไว้ก่อนอะ เอาศิลปินอื่นด้วยกันได้ค่ะ น้องซันน้องฟอร์มไลอันแก้มคืออย่างไลอันคือแอดก็ทำอีกช่องหนึ่งแล้วไงใช่ไหมก็อาจจะเอาน้องซันน้องแก้มอะไรประมาณนี้ น้องซันน้องแก้มหรือเอาไอ้พวกที่แบบ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอาใครลงอีกสักคนหนึ่งคู่กันอะแบบจะได้แบบสับกันไปสับกันมานิดนึงไม่งั้นช่องมันก็จะว่างเปล่าคืออยากจะคุยกับแม่ๆให้เข้าใจ เนาะเพราะก่อนหน้านี้เอาของยูกิมาลง มีแม่บางท่านก็บอกอ้าวทำไม <laughs> คือแอดไม่พูดดีกว่าเพราะว่าบางครั้งก็เกรงใจอะเนาะพูดไปแล้วมันก็เหมือนกับไปว่า FC แม่ๆเราเองเราก็ไม่พูดไง เพราะพูดไปแล้วมันจะมีผลกระทบมันเราไม่เอาดีกว่าเราไม่พูดเนาะคือเราจะทำอะไรบางครั้งเราก็คิดให้มันดีๆก่อนที่จะพูดขอบคุณมากนะคะคุณแม่ลำไพที่เข้าใจเนาะต้องขอบคุณมากๆเลย21ท่านขอบคุณมากกดไลค์ให้ด้วย love love นะคะ <laughs> love love เลย ก็ว่าอาจจะเอาน้องซันเนาะซันมาลงบ้างซันฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยเอามาลง ก็ว่าจะอย่างนั้นนะเอามาลงแต่หลักก็คือน้องลีโออยู่แล้วอะคือยังไงเราก็ไม่ทิ้งอยู่แล้วข่าวมีข่าวเมื่อไหร่ลีโอขึ้นก่อนเลยนะคะทำไมถูกถอนนะคะข้อความถูกถอน ข้อความถูกถอนนี่คืออะไรคะ พิมพ์ผิดใช่ไหมแล้วก็ลบใช่ไหมคะ คุณแม่วิลัส นะก็คืออยากจะคุยให้แม่เข้าใจนิดนึง นั่นแหละบางทีแพ้แอดพูดอะไรผิดหรือ ลงข้อความผิดทำคลิปผิดหรือลงวันที่ผิด แม่สามารถเขียนใต้เม้นได้ นะเผื่อแม่ท่านอื่นด้วย แล้วถ้าหากว่าแอดต้องมานั่งแก้ข่าวลบคลิปการลบคลิปบางครั้งมันก็มีผลกระทบกับช่องนะอันนี้ต้องบอกเลยคือบางครั้งแอดก็พยายามดูให้มันดีๆก่อนที่จะคือจะต้องดูดีๆก่อนที่จะทำคลิปไง ก่อนที่จะโพสต์ลงไปแต่บางครั้ง มันอาจจะมีสับสนหรืออาจจะมีผิดบ้างถ้าแม่รู้ก็ช่วยกันบอก <laughs> สวัสดีค่ะครอบครัวสายบ้านขอบคุณมากๆนะคะที่เป็นเพื่อนคุยเนาะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยแม่ FC น้องลีโอน่ารักทุกคนเลย น้องลีโอมีคิวงานเมื่อไหร่ ขึ้นเวทีเมื่อไหร่นี่แม่นี่เหนียวแน่นตลอดมาลัยนี่ปังทุกรอบเลยเนาะ เหมือนอั้นมานานมันก็ไม่ใช่อ่ะคือความสมัครใจ ได้พลังรักจากแม่นี่สุดยอดเลยจริงๆต้องบอกอย่างนี้เลย เมื่อกี้ก็พิมพ์ผิดค่ะ <laughs> เลยต้องลบค่ะขอโทษด้วยไม่เป็นไรค่ะคุณแม่เจ๊พิมพ์ผิดก็ลบได้พิมพ์ผิดก็ลบได้ดีมากเลย เนาะแต่ว่าไอ้ประโยคที่แม่พูดอะไรอ่ะที่บอกว่าแอดมินสงสัยจะรักน้องอ๋อไอ้ที่พิมพ์ผิดใช่ไหมโอเคโอเคอันนั้นเข้าใจแล้วแม่ลบไปแล้วเนาะ นั่นแหละ แต่ไม่ใช่ว่าพอแอดเอาสันมาลง <laughs> เอาน้องฟอร์มมาลงแม่แม่นี่เลิกดูแอดเลยเลิกติดตามแอดเลยรู้สึกแบบเอ้ยเราก็รักของเราเนาะ นั่นแหละ ฟอร์มน้องซันน้องฟอร์มน่ารักเชียร์ตั้งแต่ไมค์ทองคำใช่ค่ะฟอร์มน่ารักมากเลยน้องฟอร์มน้องซันน่ารักทั้งคู่ค่ะ คือเขาเข้าได้เข้าเข็มกันดีจริงๆเลย นะคะ เวลาที่ ลูกชายขึ้นเวทีน้องฟอร์มเขาก็ดูแลอย่างดีเลยเห็นไหมคือบางทีเห็นแล้วก็ขนลุกอ่ะแม่แม่เขาก็เอาใจใส่น้องฟอร์มอ่ะเนาะบางทีก็มีมาลัยให้มีรางวัลน้ำใจให้มันเป็นอะไรที่แบบว่าปลื้มใจอ่ะเวลาที่แอดเข้าไปดูแล้วมันก็มีความรักใคร่กลมเกลียวดีแล้วก็ได้พลังรักจากแม่แม่น้องฟอร์มเขาก็มีกำลังใจนะแต่ว่าถ้ามาทุกครั้งที่จะมาดูแลน้องฟอร์มน้องดีโอทุกครั้งน้องฟอร์มก็รู้สึกดีไง นะคะ ขอบคุณมากขอบคุณมากนี่แหละค่ะวันนี้ว่างก็เลยไลฟ์สดทักทายแม่แม่สักนิดนึงเนาะไม่ได้ไลฟ์มาก็น่าจะเป็นอาทิตย์ละ <laughs> คืออย่างเมื่อวานนี้บอกได้เลยนะโอ้โห คลิปเยอะมากนะไหนจะ ไอ้นู่นไหนจะไอ้นี่มัน อยากจะไลฟ์ทุกวันอยากจะทักทายแม่แม่แต่บางทีก็ไม่รู้จะคุยอะไรอ่ะ เนาะแต่ถ้าสมมุติว่าน้องดีโอก็แบบมีนู่นมีนี่เข้ามาตลอดเราก็ยังมาคุยกันได้ อะไรอย่างเงี้ยกลัวไลฟ์บ่อยๆกลัวแม่จะลำบากใจรำคาญ <laughs> นั่นแหละ ขอบคุณนะที่อยู่เป็นเพื่อนคุยแอดก็ใช้เวลาประมาณ20นาทีแหละเข้ามาทักทายแม่ๆเนาะ ก็ยังไงดูแลสุขภาพกันด้วยช่วงนี้อากาศร้อนจริงๆช่วงเดือนเมษายนนี้โอ้โหร้อนจริงๆเลย37องศานะวันนี้ค่ะเมื่อวานก็30กว่าเดือนนี้เป็นเดือนร้อนอยู่แล้วทุกคนต้องตั้งรับเนาะแม่ๆยังไงก็ดูแลสุขภาพกันดีๆด้วยแม่ๆแต่ละท่านก็อายุมากนิดนึงเนาะการที่เราดูแลตัวเองมันก็เป็นประโยชน์กับเรายิ่งเรามีเวลาออกกำลังกายอายุมากเราออกกำลังกายโดยวิธีการเดินจะดีมากเลยเช้าเช้าเนี่ยแอดจะออกกำลังกายนะตอนประมาณสักตีห้าตีห้ากว่าบางทีก็ถ้าตื่นสายก็จะ6 โมงเดินประมาณในหมู่บ้านนี้ประมาณ3รอบแต่ว่าก่อนเดินเนี่ยแอดก็จะ ออกกำลังกายอยู่กับที่ก็คือแกว่งแขนมั่งทำนู่นทำนี่ประมาณ15นาทีแล้วก็ออกเดินเป็นอย่างนี้ทุกวันเลยตั้งเวลาไว้นะคะอย่างช่วงเย็นนี้เนี่ยค่ะเตรียมไว้แล้วค่ะ <laughs> ช่วงเย็นนี้เนี่ย เตรียมไว้แล้วเห็นไหมจักรยานของแอดแอดจะขี่จักรยานเนี่ยหลังจากที่แอดคุยกับแม่แม่จบตรงนี้แอดก็จะใช้เวลาออกกำลังกาย30นาทีเนี่ยค่ะเพื่อให้มันขับเหงื่อไงเราจะได้เผาผลาญพลังงาน แค่รักน้องลีโอก็ที่สุดแล้วใช่ใช่คือน้องก็ไม่ได้ผิดอะไรน้องก็มีความสามารถน้องก็เก่งทุกๆด้านเลยไม่ใช่แค่ร้องเพลงเก่งนะเล่นดนตรีก็เก่งร้องเพลงก็เก่งทำกับข้าวก็เก่งนะทำได้ทุกอย่างไม่ว่าจะ ออกกำลังกายไม่ว่าจะทำกับข้าวขายเสื้อผ้าอะไรโหแบบเยอะมากน้องเขาทำได้หมดทุกอย่างเลย คือแม่เพนไม่ต้องห่วงแล้วอะค่ะลูกยังไงก็เอาตัวรอด นี่แหละหัวหน้าครอบครัวใครไม่รักก็แย่แล้วน้องเขาน่ารักจริงแต่เนาะคุณแม่ลำไพคุณแม่ลำไพขอบคุณมากเลยนะคะ คุณแม่ลำไพนี่เขียนหนังสือเก่งเนาะเขียนไม่มีผิดเลย <laughs> แอดยังมีผิดบ้างนะบางทีแอดผิดนู่นผิดนี่นานๆเขียนตัวหนังสือบางทีก็ลืมนะอันนี้จริงๆบางทีก็ลืมเพราะเดี๋ยวนี้สมัยนี้มันใช้วิธี กดคำว่าเสียงใช่ไหมเราก็สามารถพูดออกมาเป็นคำพูดได้ ขอบคุณมากเลยนะ15ท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะก็ถือว่าเยี่ยมมากแล้วค่ะแอดก็ไม่มีอะไรมากมายนะก็แค่เข้ามาทักทายแม่ๆแล้วก็จริงๆแล้ววันที่15 14อ่ะ15อีกแล้ว <laughs> จะติดคำ10 14นี่เนาะ สามทุ่มครึ่ง รอถ้าใครที่อยู่ไกลนะคะไปไม่ได้ก็เข้ามาให้กำลังใจผ่านทางไลฟ์สดเพจน้องลีโอไมหมดนี่เนาะ ขอบคุณมากๆโอเค อย่างนี้เดี๋ยวแอดก็ต้องขอตัวก่อนเนาะ19ท่านละขอบคุณมากๆเลยนะคะใครบ้างเอ่ยเพิ่งเข้ามา ใครบ้างคุณแม่จำนองสวัสดีค่ะ แต่ในใจของ ขอรักลูกลีโอมาก อยากให้น้องมีงานเยอะเยอะลูกจะได้ขึ้นบ้าน อ๋อ จะได้ซื้อบ้าน เดี๋ยวก่อนนะ แต่ในใจรักลูกลีโอมาก อยากให้น้องมีงานเยอะๆลูกจะได้ซื้อบ้านเร็วๆใช่ไหม ใช่ ก็ทนนิดนึงละกันเนาะก็ งานมันก็ เดือนละ4คิว5คิวงานแต่ก็ในแต่ละรอบก็มาลัยเงินสดก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะแม่ๆ ก็ นั่นแหละค่ะก็อยากให้หวังอย่างยิ่งเนาะอยากให้น้องเขามีคิวงานเข้ามาเยอะๆ แต่ว่าช่วงนี้ก็เริ่มเข้ามหาวิทยาลัยแล้วเดี๋ยวดูเดือนหน้าเดือน2เดือนดูซิคิวงานจะเยอะขึ้นไหมเนาะ ก็หวังว่าอยากให้มีงานเข้ามาเยอะๆถ้ามีคิวงานเยอะแอร์ก็จะมีเรื่อง มีคลิปลงเยอะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะ คืออยากให้น้องลีโอเนี่ย มีอัปเดตโพสต์ทุกวันเลยอัปเดตโพสต์ทุกวัน อยากจะให้น้องมีอัปเดตโพสต์ทุกวันอะไรก็ได้โพสต์ทุกวัน คืออยากจะให้ ลงทุกวันน่ะไม่ใช่ว่าอยากจะทำคลิปนะคืออยากให้น้องก็มีความคิดของแอดนะคืออยากให้น้อง มีโพสต์ทุกวัน ลงโซเชียลทุกวัน แม่ๆเข้ามาแล้วก็จะได้หายคิดถึงเนาะอยากให้เขาอัปเดตความเคลื่อนไหวทุกวันเลยอะ ไอ้เรื่องส่วนตัวไม่ต้องก็ได้เอาเป็นงานหรืออะไรก็แล้วแต่ก็อยากให้ลงจริงๆหรืออาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้น้องเขาไม่ว่างก็ไม่รู้ ลงมั่งไม่ลงมั่งแต่ก็คิดว่าลงเท่าที่จำเป็นนะ ขอบคุณมากๆ22ท่านนะคะ ขอบคุณมากๆเลย เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะ บางทีแอดก็อยากคุยกับแม่ๆบางทีก็อยากคุยแล้วก็คิดถึง วันไหนที่แอดไม่ได้ลงสัก2วันก็มีแม่ๆบางท่านก็บอกดีใจจังเลยแอดมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เหมือนดีใจที่แอดลงคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวนะ โอเคขอบคุณมากๆ17ท่านนะคะเดี๋ยวแอดขอลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวไว้ไลฟ์หน้าเจอกันใหม่นะ ถ้ามีข่าวสารอะไรเร่งด่วนแอดจะ ไลฟ์สดให้แต่ถ้าเป็นคลิปแบบธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรมากมายก็อาจจะทำคลิปลงปกติเนาะแม่ๆเนาะ โอเคบ๊ายบายคุณแม่ลำไพขอบคุณมากนะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ